สวัสดีครับทุกคน มากันเยอะยังเอ่ย
เพิ่ง สักครู่ครับเนี่ย
เดี๋ยวอาร์ตบอกเดี๋ยวตั้งใจขับรถก่อนอันตราย ตอนนี้อยู่ที่ธรรมศาสตร์ครับ มา เอ่อ เตรียมตัวในการประถมนิเทศเพื่อนใหม่ เพิ่งเสร็จมาแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวต้องรีบวิ่งกลับไปสภาเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีพรบสำคัญหลายอันนะครับ แล้วก็มีพรบของรังสิมันต์โรมเรื่องเกี่ยวกับพรกฉุกเฉินด้วย อ่ามาวันนี้มากับแอดสองคนครับขับรถวันนี้ขับรถไฟฟ้ามา เองเพื่อที่จะทดสอบว่าไออุตสาหกรรมที่กำลังเป็นที่นิยม แล้วก็มีการใช้กันเยอะมากขึ้น มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง แล้วก็พรรคก้าวไกลก็ทีมนโยบายก็ทำนโยบาย อี วี อยู่ตอนนี้พอดีเลย อ่าถ้าเราไม่รู้ขับรถก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าก็ขับรถไปด้วยฟังเพลงไปด้วยบางทีมันก็คลายเครียดไปในตัว ตอนนี้อยู่ถ้าถ้ารูปยังไม่ได้ฟังเสียงฟังเพลงไปก่อน ตอนนี้อยู่ท่าพระอาทิตย์ครับ ผมเอ่อจบธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนาะก็แล้วก็ผูกพันกับแถวนี้มากเป็นพอสมควร ตอนนี้กำลังผ่าน จะมีน่าจะเป็นยูนิเซฟอยู่นะครับแถวยูนิเซฟ แต่ก่อนก็จะชอบมากินแฮมล็อกอยู่แถวนี้ครับ แล้วก็ มีโซยก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ไหมแล้วก็มีโรตีมัตตบะที่มาบ่อยนะครับ หลังๆพอเรียนจบน่าจะยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็ยังพาพี่พิมพ์มาบ้างนะครับ มามาสวนป้อมพระสุเมรุอยู่สองสามครั้งแล้วก็พี่พิมพ์เคยมากินก๋วยจั๊บแถวนี้ครั้งหนึ่ง
โอ้วันนี้เราก็
ตอนนี้เราขับเราขับ Nissan Leaf อยู่ครับ เป็นรถไฟฟ้า ที่เอ่อ จากค่ายนิสสันเนาะแต่ก็เก่าแล้วแหละปี สองพันสิบเจ็ด ที่ออกมา ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆใช้ไลฟ์เนี่ย เหมือนกับเป็น co-working space กับผมไง ว่าโอเคคุยกันไปด้วยฟังเพลงบ้างอ่าดังบ้างเพลงบ้างอะไรนี่เป็นเพลงที่ผมชอบหมดเลยมันอยู่ใน Spotify แล้วผมก็กด like songs ไปอ่ะมันก็จะขึ้นที่แบบเพลงที่เป็นตัวผมมันก็จะอาจจะ heavy metal บ้างอาจจะ bossa บ้างอาจจะ jazz บ้างอาจจะอีสานคลาสสิกบ้างก็จะสับๆไปแล้วแล้วก็คุยกันสนุกสนุกบริเวณนี่เหมือนพา อ่า ดูอดีตตอนที่ยังอยู่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์อยู่อันนี้พิพิธบางลำพูนะ
อืม รถรถเมล์ครับ
ไม่
นี่เรากำลังรีบกลับไปที่สภานะครับ เพราะว่าก็เดี๋ยวจะมีพรบ สำคัญหลายอันเข้าครับวันนี้เรา ออกมาทำธุระกันแป๊บนึงแล้วรีบกำลังรีบกลับครับ
อืม ไม่รู้ว่ามีมีใครที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับ อี วี อยู่บ้างครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าจังหวะมันมาก็รู้สึกตอนที่ไปมอเตอร์โชว์นะ น่าจะเดือนเมษาจำได้ว่ามัน สาม สามหมื่นกว่าคันที่ขายได้เนี่ยสามพันเป็น อี วี ใช่ไหมครับ แล้วก็มีของค่ายหลาย ๆ ค่ายออกมา ไม่ใช่มีแค่ค่ายญี่ปุ่นเหมือนปกติก็จะมีค่ายจีนใช่ไหมครับ แล้วก็มีหลาย segment หลายรุ่นใช่ไหมครับ เอ่อไม่รู้ว่าแต่ละคนชอบใช้รุ่นไหนกันบ้างนะ ของผมอ่าที่อยากได้มากที่สุดก็คือ FOMM เนอะ F O M M ของของคนไทยใช่ไหมหกแสนกว่าบาทเล็กน่ารัก อ่าแล้วก็ อ่า กระฉับกระเฉงขับรถง่ายอะไรเงี้ยแต่ปัญหาก็คือยังมีอยู่ว่ามีลูกสาวอยู่แล้วมันต้องมีคาร์ซีทเนี่ยก็เลยไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมครับ นิสสันลีนิสสันลีฟนี่ก็ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าก็ขับได้ดีนะ อ่าเต็มที่ คนคงอยากจะรู้ว่ามันประหยัดยังไงใช่ไหมครับ ก็อ่าชาร์จชาร์จไฟครั้งหนึ่งเนี่ยได้จริง ๆ เลยเนี่ยประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลนะได้ไปสองร้อยสี่สิบ
อืม
กิโล ผมใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ชาร์จหนึ่งครั้งเพราะว่าผมขับน้อยก็อยู่แต่สภาอย่างเดียวเนี่ย ก็แปลว่า สองร้อยหกสิบ บาทต่อหนึ่งอาทิตย์นะครับ ถ้ารุ่นนี้เนี่ยเขาเทียบแรงม้าเทียบอะไรกันเนี่ย คนที่เขารีวิวรถเขาจะบอกว่าเทียบว่าเท่ากับประมาณ Altis เนาะ Altis เนี่ยถ้าเป็น แอล พี จี แบบแท็กซี่เนี่ยผมถามเขาอยู่ที่ประมาณ หกร้อยนะก็สามเท่าของผม ใช่ไหมครับ แล้วก็ของแอดเนี่ยก็ขับ Altis อยู่เหมือนกันแอดมิน
อืมครับผม
โดนไปเท่าไหร่ครับ
ก็เต็มถังอัลติสของผมก็พันแปดครับประมาณพันแปด
อยู่ได้
อยู่ได้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเดือนหนึ่งก็ต้องมีประมาณ
กี่วัน ครับ
เอ่อแปดพันครับค่าน้ำมันที่สำหรับคนขับรถในกรุงเทพเยอะๆนิดนึง
ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่เทียบ Apple กับ Apple เทียบส้มกับส้มเหมือนนะเพราะผมขับรถน้อยกว่าเขาเยอะ <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่ก็อยู่แต่สภาอยู่แต่พักไปรับลูกที่โรงเรียนอะไรแค่นี้มันก็เลยอยู่ได้อาทิตย์หนึ่งเท่ากัน แต่ว่าผมอาทิตย์หนึ่งเนี่ยถ้าชาร์จไฟก็จะอยู่สองร้อยคูณด้วยสี่อาทิตย์ก็ประมาณแปดร้อยไม่ถึงพัน มันก็ประหยัดดีนะแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่าที่ชาร์จของอันนี้เนี่ยมันเวลาเราชาร์จไฟรถไฟฟ้า อี วี คนที่เขาเล่น อี วี เขาจะเข้าใจใช่ไหมครับว่ามีที่ชาร์จ ดี ซี กับ ดี ซี เอ ซี ก็คือชาร์จที่บ้านก็ช้าหน่อยใช่ไหมครับ แล้วก็มี ดี ซี D ก็ direct มาเข้ามา ซึ่งก็มีของหลายยี่ห้อใช่ไหมครับ มีของ อี เอ มีของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวง มีของปตท มีของเดลต้าใช่ไหมครับ ที่ทำอ่า อี วอ นะครับ แต่ละอันเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันแต่ข้อข้อเสียของ Nissan Leaf อันนี้เนี่ยมัน มันตรงที่ว่าชาร์จยากหน่อยหัว มันเป็นหัวพิเศษของเขาเวลาจะไปที่ไหนบางทีก็ชาร์จไม่ได้ แล้วเวลาออกนอกกรุงเทพเนี่ยเวลาจะออกไปต่างจังหวัด มันก็ต้อง แวะจอด ตอนนั้นตอนปีใหม่เนี่ยไปเชียงใหม่ขับรถขึ้นไปเองกลัวโควิดใช่ไหมครับ ก็ขับรถตู้ขึ้นไปเองของเราเป็นเป็นสันดาปธรรมดา ก็ไปถึงน่านหรือไปถึงแพร่ประมาณหกโมงเช้าอ่ะผมก็งงเงีย
อืม
เดินเดินลงมา ก็เห็นคนจอด อี วี จอดเต็มเลยแบบสามสี่ชั่วโมงกว่าจะได้ไปต่อ มันก็ อ่ายังมีปัญหาในเรื่องของระยะเวลาในการชาร์จยังเรื่องในเรื่องของการหาที่ชาร์จที่เหมาะสม แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นที่เป็นของจีนผมคิดว่ามันก็น่าจะ universal พอสมควร แล้วก็ไต้หวันรัฐบาลไต้หวันก็พยายาม อ่าพยายามจัดการเรื่องอะไรแบบนี้อยู่
อืม
ถ้าคุยกันเรื่องแบบคนรักรถคุยกันก่อนเนอะยังไม่ต้องคุยกันเรื่องนโยบายไม่ไม่ต้องคุยเรื่องรัฐบาลแบบนักการเมืองเกินไปก็ ผมชอบหลายรุ่นนะ ชอบฟอมใช่ไหมครับ แล้วก็รอ Bolt Bolt นี่เขาบอก สามสี่แสนเองนะ เอามาจากจีนเพราะว่าจีนมันมีจีนกับเรานี่มี เอฟ ที เอ กันใช่ไหมครับ ก็มีเข้ามา
อืม ก็นำเข้าได้ไม่เสียภาษี
นำเข้าได้ไม่เสียภาษีนะ ถ้าเป็น segment แบบนี้นะ มีฟอมมี Volt น่าสนใจใช่ไหมครับ Poco ก็น่าสนใจสามสี่แสนก็ขับได้
อืม
ส่วนถ้าเกิดมาเป็นรุ่นกลางๆ แบบรุ่นแบบนี้หน่อยนะผมชอบอ่าเกียร์ อี วี หก กับ Iconic ห้านะของ
อืม
Hyundai
ของเกาหลีนี่ก็ทำดีนะฮะตอนนี้
เอาถ้าถ้าต้องถามถามเพื่อนๆชาว Facebook บอกว่าไอ อี วี ของปี สองพันยี่สิบสอง คือรุ่นไหน ไม่ไม่ใช่
อ่ะ
Tesla นะบอกว่ามีใครรู้บ้าง
อืม
ปีก่อนหน้านี้เป็นของ Ford ครับ Ford Mach-E ได้ไป แล้วก็ปีนี้มีแข่งกันใหม่อ่าหลายรุ่นอยู่นะมันก็มีรุ่นไอ้ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นั่นอะไรหลายๆรุ่น รุ่นไหนที่ได้ อี วี Car of the Year ครับ มีใครตอบได้บ้างไหมอ่ะ
อ่านะครับตอบหน่อยครับใครทราบไหมครับว่า อี วี Car of the Year เป็นรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรครับเอ้ยไม่รู้ว่าตัวคอมเมนต์จะขึ้นมาทันเวลาหรือเปล่า
อ๋อก็ก็คือเป็นของ
นะ
Hyundai
อ่าสรุปเฉลยก็คือเป็น
Iconic ห้าใช่
Hyundai Iconic ห้า
ปรากฏว่าไอ้ตอนนี้คนที่เป็นม้ามืดที่มาแรงในเรื่องเกี่ยวกับรถไฟฟ้ากลับเป็นประเทศเกาหลีใต้นะครับ มีรถออกมาเยอะแยะ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นรถที่ดีมากแบบเมืองนอกนี่ฮิตมากเลยก็เป็นอันที่ผมชอบแล้วก็สนใจถ้ามาก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวที่น่าเล่นอยู่ ถ้า segment สูงๆเนาะก็มีแน่นอนมีอ่า Audi มี บี เอ็ม มี Volvo ใช่ไหมครับ มี e-tron มีอ่า บี เอ็ม ผมขับครั้งแรกขับรถไฟฟ้าครั้งแรกคือขับ บี เอ็ม ไอ สาม ของท่านทูตยิปท่านทูตเยอรมันนะเมื่อวานเห็น
อ๋อคันเล็กๆใช่ไหม
นายก นายกพลเอกประยุทธ์ไปขับมินิของท่านทูตสวิสที่กำลังจะกลับประเทศไปใช่ไหมของผมก็เหมือนกัน ก็ขับของท่านทูตเยอรมัน เมื่อหกเจ็ดปีที่แล้วนะเขาก็เอามาให้ขับเป็นรถประจำของสถานทูตโหก็โหมันมันแรงอัตราเร่งอะไรมันน่าสนใจอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ลองขับได้ลองขับเทสลาแล้วก็มาลองขับคันนี้ไอ้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าผมก็ขับนะที่บ้าน เพราะว่ารถพอรถมันติดปุ๊บผมก็ใช้รถไฟฟ้าเป็นพวกมอเตอร์ไซค์เหมือนอย่างตอนที่ไปเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็ใช้อันนั้นออกไปหน้าคูหาเพราะว่ามันใกล้ดีนะสำหรับ segment high end นะก็แน่นอนว่ามี Tesla ใช่ไหมครับ มี บี เอ็ม มี Audi มี Benz อี คิว เอส อะไรอย่างเงี้ยผมชอบ Lucid
อืม
Lucid Motor ใครรู้จักว่าเอางี้เป็น co-working space ใครแบบว่ารู้ว่าชอบรุ่นอะไร หรือว่ารุ่นที่ผมพูดเวลาใครมีเวลาพวกผมขับรถอยู่แอดก็ถือมือถืออยู่ ช่วยไปแคปรูปแล้วก็มาส่งไว้ในคอมเมนต์คอมเมนต์ให้คนดูไหมว่าคนที่เขาอ่าชอบคุยเรื่องรถกันเขาจะได้นึกออกว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนเพราะว่าไอ้รุ่นพวกนี้มันเป็นรุ่นที่น่าสนใจ
อาจจะต้องอาจจะพิมพ์ชื่อนะครับเพราะว่าน่าจะ
Lucid L U C I D นะ
อ่า L U C I D อะไรอย่างงี้
ก็เรื่องของอันนี้ก็เขาเป็นทีมของ Tesla มาก่อนนะครับสองคนถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะปีเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเคยทำงานอยู่ Tesla มาก่อน แล้วก็ยกคนออกจาก Tesla มาแล้วก็มาทำ Lucid Motors ลองไป Google ดูครับ Lucid Air สวยมาก น่าน่าขับพอสมควร แต่ไอ้พวก
เป็นแบบ
segment สูงๆพวกนี้ผมว่ามันก็ยังไม่ไม่ได้ครอบคลุมเกินไปราคามันยังสูงนะครับ อย่าง Benz อี
มันก็
คิว อี คิว เอส นี่ตอนอ่ามอเตอร์โชว์ผมเดินไปดูก็เขาบอกว่าไอ้ ซี อี โอ ของ Benz ประเทศไทยบอกว่าน่าจะ แปดเก้า ล้านก็อยู่กับออปชั่นไอ้พวกนี้มันก็เกินความจริงของสภาพเศรษฐกิจตอนนี้ แล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับความสะดวกสบาย แล้วก็เวลาคุณต้องเสียในการชาร์จในการอะไรเตรียมตัวในแต่ละการในการวางแผนการเดินทาง ผมว่ามันก็ยังไม่ค่อย make sense ผมว่าที่มัน make sense ก็คือแบบ อี วี เล็กๆ ที่เอ่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ใช้ใกล้ๆอะไรเงี้ย เพื่อที่จะให้ถนนหนทางแบบไม่ต้องมีแต่รถใหญ่ๆตลอดเวลา มันก็ทำให้ อ่ารถติดด้วย แล้วก็ทำให้เบียดเบียนคนเดินทางไปไกลตัว แต่ว่า ซึ่งซึ่งถ้าเกิดจะเข้าเรื่องนโยบายสักหน่อยก็แน่นอนว่ารัฐบาลก็มีนโยบายออกมาอย่างคันนี้เนี่ยตอนที่ออกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ผมก็สนใจแต่ไปดูมาครั้งหนึ่ง อ่าล้าน เก้าใช่ไหมครับ ถ้าใครถ้าใครรู้อยู่ช่วย confirm นะ ตอน Nissan Leaf เข้ามาแรกๆเนี่ยมันมันล้านเก้าแล้วก็พอมีนโยบายรัฐบาลออกมามันเหลืออยู่แค่ประมาณล้านสองแล้วก็ใกล้เคียงใกล้เคียงกับพวก เอ็ม จี เข้าใจเกี่ยวกับ Ora Cat คันอยู่ข้างหน้าพอดีอ่าแอดถ่ายให้ดู
อืม มี Ora Cat อยู่ข้างหน้าพอดี
Ora Cat อยู่หน้า Ora Cat นี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับแปดแสน
Ora Good Cat ครับก็ตอนนี้ก็ประมาณประมาณแปดแสนครับนี่ขออภัยนะครับอาจจะ
แปด แสน
อาจจะไม่เห็นอ่านี่
อ่าแปดแสนแล้วก็ออกป้ายแดงมาพอดี
Ora Good Cat พอดี ป้ายแดงเลย
อ่าซึ่งมันก็เห็นภาพมันก็ออกมาในเรื่องของฝั่ง demand side ได้พอสมควรว่าอ่ามีมอเตอร์โชว์สามหมื่นกว่าคันออกมาสามพันอะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจ
ก็คือเติบโตเร็วมากเนาะ
ก็คือเติบโตเร็วมากในประเทศไทย แต่ว่าในขณะเดียวกันทั่วโลกโตกันปีละประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คือตัวเลขที่เป็นเรื่องจริงอยู่โต
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ประเด็นก็คือว่ามันอาจจะโตไปมากกว่านี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าไฟฟ้ามันมีจุดอ่อนอยู่ตรงอ่าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นี่ก็คือลิเธียมโคบอลต์แล้วก็นิกเกิลนะครับ นั่นคือเป็นจุดที่อ่าจะเป็นจุดตัดนะในเรื่องเกี่ยวกับราคาของ อ่ารถ อี วี ด้วย แล้วก็ปริมาณของรถ อี วี ด้วย แล้วก็ความ green ของรถ อี วี ว่ารักสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจริงหรือไม่จริง มันขึ้นอยู่กับกระแสไฟฟ้าที่ผลิต ถ้ากระแสไฟฟ้าที่ผลิตมาจากถ่านหิน นะมันก็ไม่ได้เป็นพลังงานที่สะอาดอยู่จริงๆใช่ไหมครับ แล้วก็อันที่สองก็คือว่าการที่คุณจะเอาแร่ลิเธียมจากออสเตรเลียออกมาเนี่ย
อืม
มันก็เป็นกระบวนการที่ อ่ารุนแรงกับสิ่งแวดล้อมพอสมควร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของพี่น้องชาติพันธุ์ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นที่ที่ดินที่อ่าต้องทำทำเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้เยอะพอสมควร
อืม
ถ้าจำไม่ผิดก็คือหนึ่งคันเท่ากับเก้ากิโลอะลิเธียมเนี่ยแล้วห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ออสเตรเลียหมดนะครับ ซึ่งอ่ารายงานเขาออกมาบอกว่าถ้าใช้ปริมาณที่ออสเตรเลียทำได้ตอนนี้เนี่ยมันก็ผลิตได้แค่ สิบเอ็ด ล้านคัน สิ่งที่ผมพยายามจะพูดก็คือว่าใช่ความต้องการมันอาจจะมีสูง แต่ว่ามันก็จะไม่เติบโตไปขนาดอย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้หรอก มันคงจะไม่ใช่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแค่ปี ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เขาคาดการณ์กันว่าไอ้การผลิตของ อี วี จะลดน้อยลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชิป ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ต่างๆด้วย
อืม
แล้วในเรื่องแบบนี้ก็คงอาจจะเอาไปใช้ อ่ามากยังไม่ได้ก็ต้องมานั่งดูกันอีกทีว่าสถานการณ์ของตลาด อี วี ในฝั่ง demand side เนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าในฝั่งของ supply side เนี่ยที่ไทยที่มีอุตสาหกรรมเหมือนเป็น Detroit of Asia เนี่ยมันน่าหนักใจ ถ้าผมเป็น
อืม
อ่ารัฐบาลตอนนี้ผมต้องคิดอย่างหนักพอสมควรว่ามันจะหาจุด position ของ ของอ่า ของ อี วี หรือว่าของอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ไทยได้ยังไง เพราะว่าตอนนี้จีนกับอินโดครับ ใครๆก็คงเห็นนะ ประธานาธิบดีโจโควีไปเชิญอีลอนมัสก์มาเยี่ยมใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเยี่ยมอีลอนมัสก์กันแบบดู ดูแบบมานี่คืออุตสาหกรรม S curve แห่งอนาคตจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย อ่าสาเหตุก็คือว่าจีนเนี่ยมีลิเธียมกับโคบอลต์เยอะนะ
อืม
แล้วก็นิกเกิลอยู่ที่อินโดเยอะใช่ไหมมันก็เลยทำให้อ่าความคืบหน้าในการทำแบตเตอรี่ หรือว่าฮุนไดหรือว่าหรือว่าเคียเนี่ยไปลงทุนที่อินโดนีเซียเยอะ ประเด็นประเด็นประเด็นที่สองก็คือว่าอินโดนีเซียเนี่ยประชากร สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน เพราะฉะนั้นตลาดเขาใหญ่กว่าบ้านเรา อยู่ใกล้ฟิลิปปินส์อีกฟิลิปปินส์ก็อีกร้อยล้านคน <laughs> รวมกันก็ สามร้อย ล้านคนแล้วฟิลิปปินส์นี่ตลาดโตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยมันก็เลยทำให้ฝั่ง เอ่อความต้องการของเขาก็มีนะฝั่งฝั่ง supply ของเขาก็มี มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าอุตสาหกรรม auto ของไทยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวพอสมควร ถามว่าประเทศไทยทำเรื่องอะไรอยู่กับตอนนี้อยู่นะก็อย่างที่บอกมียี่ห้อส้มที่ที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบอยู่แล้วก็มีเนต้ามั้งถ้าจำไม่ผิด
เนต้า
แล้วก็มีที่ปตททำกับเอ่อ Foxconn ปะ บริษัทชิปอีกอันหนึ่ง
อืม ใช่ครับ
แล้วก็ทำ อี วี บี ใช่ไหมครับ ที่เป็นตัวให้ลองเช่าก่อน แล้วก็มีทำพวก infrastructure ในการชาร์จอะไรแบบนี้ ถ้าประเทศไทยของเราอ่ะไม่หา ไม่หา point หรือว่าไม่หา pain point ของอุตสาหกรรม อี วี แล้วเข้าไปไปไป ใส่ให้ได้เนี่ย มันจะคล้ายๆกับออสเตรเลีย สมัยก่อนเนี่ยเอ่อออสเตรเลียผลิตเอ่อรถยนต์ได้เยอะพอสมควรเลยนะเขาจำไม่ผิดห้าแสนคันต่อปีเลยในช่วงนั้นก็ถือว่าสูงมาก แล้วก็จำได้ว่าสมัยผมเด็กๆเนี่ยรถโฮลเดนยังเห็นอยู่ไม่รู้ใครทันแล้วป่ะ ถ้าใครรู้จักรถโฮลเดนที่บอกอายุได้เลย <laughs> ก็ยังเห็นอยู่ตามบ้านตามเมืองอยู่นะ แล้วก็พอ อ่าไทยเริ่มมาเปิด ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เริ่มมี บี โอ ไอ ถ้าจำไม่ผิดว่า บี โอ ไอ ประเทศไทยนี่เป็นเพราะว่าโตโยต้ามาบอกรัฐบาล บอกว่าให้มีคุณมีภาษีแบบนี้ลดให้เราสักแปดปีอย่างนี้เราจะย้ายมาอะไรประมาณอย่างนี้ แล้วก็ย้ายมาพอย้ายมาเมืองไทยปุ๊บอินไอ ไอออสเตรเลียรถผลิตเหลืออยู่ประมาณ ห้าพัน คัน แล้วก็มาผลิต one ton pickup truck ที่ประเทศไทยแล้วก็ส่งไปขายเป็นออสเตรเลียเป็นเป็นอันดับหนึ่งนะอุตสาหกรรมก็ก็ตายไปในตอนนั้นนะ
อืมตอนนี้ของเราก็
แล้ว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 ก็มี เอฟ ที เอ ไทยออสเตรเลียเหมือนกันที่ทำให้ออสเตรเลียนำเข้าจากรถไทยไปสู่ประเทศออสเตรเลีย ตอนนี้ก็สถานการณ์คล้ายๆกัน
อืม
ปกติเราส่งออกรถอยู่ประมาณหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะแล้วก็ลดลงมาหายไปเยอะครึ่งหนึ่งพอสมควร ใน สามสี่ ปีที่ผ่านมาที่จีนมี บี วาย ดี มีวูลิ่งมีป๊อกโกมีอะไรทั้งหลายเนี่ยก็เลยทำให้เขาอะโตขึ้นมาจาก ศูนย์จุดเจ็ด เป็น หนึ่งจุดห้า แซงไทยไปเรียบร้อยแล้ว ในเรื่องการส่งออกรถยนต์ส่งออก automotive เป็นต้นแล้วนี่เนี่ยถ้าเราไม่หา niche ของเอ่อ ของอุตสาหกรรมออโต้เนี่ยเราจะกลายเป็นว่าตกขบวน อี วี ไปทั้งหมด ซึ่ง ก็อย่างที่เคยถามรองสุพัฒน์พงศ์ไปก็บอกเขาว่าว่าเนี่ยมันปตทรอดแล้วประชาชนรอดด้วยหรือเปล่า <laughs> ประเทศเรารอดด้วยหรือเปล่าแรงงานอุตสาหกรรมออโต้นี่น่าจะประมาณ
อืม
สองแสนกว่าคน ออโต้ประเทศไทยมันก็จะแบ่งนะครับเป็นผู้ประกอบแบบ โอ อี เอ็ม แล้วก็เป็น ไอ เอ็ม Tier หนึ่ง Tier สองอะไรเงี้ยรวมกันก็น่าจะประมาณ หลักแสนที่ที่เป็นแรงงานตรงนี้อยู่ซึ่ง ก็ถ้าเปลี่ยนจากรถสันดาปมาเป็นรถ อี วี เนี่ยมันก็จะเหลือแค่ภายในนะตกแต่งภายในพวกอันนี้พวกเกี่ยวกับไอ้แผงอะไรแบบนี้ที่ยังใช้เหมือนเดิมแต่ว่าไอ้พวกเครื่องยนต์พวกคาร์บูเรเตอร์อะไรทั้งหลายหลายๆสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นระบบสันดาปทั้งหลายเนี่ยก็ ไม่จะไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปแล้วจะไปยังไงต่ออันนี้มันเป็น คำถามที่พวกเราต้องถามกันดังๆในเรื่องแบบนี้ แต่ก็ต้องมีทั้งนโยบายภายในทั้งสนับสนุนทั้ง demand ทั้ง supply ไม่งั้นประเทศไทยเนี่ยจะเป็นประเทศที่ adopt เทคโนโลยีเก่ง แต่ว่าไม่สามารถที่จะเป็นประเทศที่ produce ไอ้พวก เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆได้อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว
อืมตอนนี้นี่ผมดูในตลาดรถใหม่ๆเนี่ยฮะก็เจอว่ารถจำนวนมากที่เริ่มขายในไทยหลังๆนี่นำเข้ามาจากต่างประเทศหมดเลยนะฮะเช่นอินโดนีเซียอย่างนี้เช่นโตโยต้าหลายคัน
อืม
ก็เอามาจากอินโดนีเซียหรือว่าล่าสุดก็เป็นฮุนไดฮุนไดก็เอามาจากอินโดนีเซียนี่เราก็เริ่มเสียฐานการผลิตไปแล้วป่ะฮะ
วอลโววอลโวนี่ผลิตในมาเลครับผมไปดูมาแล้ว เอ็กซ์ สี่ สี่ ศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์ ที่ที่เฉพาะที่นั่นนะเฉพาะที่ ที่เอ่อ มอเตอร์โชว์เมื่อตอนเดือนเมษาคือผมไปดูข้างๆเลยว่ามัน
อืม
made in อะไร ก็เขียนเห็นเขียนว่าเป็นของมาเลเซียอยู่ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องอะไรกับโปรตอนหรือเปล่าเพราะว่าวอลโวก็ค่ายจีนซื้อไปใช่ไหม
ใช่ใช่คือ Volvo มีฐานผลิตสองที่น่าจะเป็นหลักๆก็นำเข้าจากจาก จากจีนกับมาเลผมว่ามีคนบอกว่าถ้าดูว่าแบตเตอรี่ตัวมันจะมีแบตเตอรี่ตัวที่มันเป็นแบตเตอรี่ใช้ภายในนะครับไม่ได้ใช่แบตเตอรี่เครื่องจะอยู่ข้างหลังอันนั้นเป็นลักษณะของรถมาเลมีคนเคยบอกผมมา
อืม อืม ตอนนี้ฮะตอนนี้เหลืออีกหกนาทีถึงสภาแล้วครับแอดให้ดู
ไม่แน่ใจ
เห็นเห็นสภามาแต่ไกล
อ่า เห็นไหมครับ เห็น แท่งทองไหมครับ
เหลือเวลาอีกหกนาทีครับเดี๋ยวต้องขึ้นสภาไปก็คงจะ ไลฟ์ไม่นานมากก็คงต้องจบไลฟ์มีใครมี คอมเมนต์หรือว่ามีคำถามหรือมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับ อี วี แชร์กันหน่อยได้ไหมครับอย่างที่บอกอยากจะเปลี่ยนไลฟ์ให้เป็น co-working space on air เผื่อว่าใครมีไอเดียดีๆมีคอมเมนต์ดีๆมีจุดอ่อนมี
อืม
pain point อะไรก็แล้วแต่ช่วยส่งให้ผมหน่อยผมจะได้เอาไปพัฒนาตอนนี้เรามีนโยบายอยู่ในในมือคิดอยู่หลายเรื่องพอสมควรนะครับ อย่างเช่นการที่จะสนับสนุน อี วี ได้เนี่ยมันต้องให้รถ ภาครัฐทั้งหลายเนี่ยประธานาธิบดีโจไบเดนบอกว่าจะสนับสนุน อี วี ได้ยังไงก็คือเอาพาหนะของภาครัฐทั้งหมดที่เป็นรถยนต์ปรับให้เป็น อี วี ให้หมดมันก็จะใช้ได้นะครับการ มีกฎหมายบังคับว่า ทุกๆห้าสิบกิโลเมตรต้องมีแท่นชาร์จนะครับในการลงทุนใช้งบประมาณของเขา หรือเรื่องเกี่ยวกับนิติบุคคลในคอนโดผมอะอยู่คอนโดผมไม่มีที่ชาร์จไงปัญหาของผมตอนนี้ <laughs> เพราะว่าในคอนโดไม่มีที่ชาร์จแล้วก็ต้องไปตามหาชาร์จที่อื่นแล้วก็อย่างที่บอกว่าไอ้ของนิสสันนี้มันแท่นชาร์จมันไม่เหมือน
อืมที่ชาร์จจะไม่เหมือนคนอื่นหน่อย
ของคนอื่นเขาอ่ะไม่ใช่ของ E E A อะไรพวกนี้มันไม่ได้ ผมว่านี้ที่น่าทำนั่นก็คือไอ้ one ton pickup truck ที่เราเคยเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในเรื่องอีสตสมัยผมอยู่กระทรวง พาณิชย์ปีก่อนรัฐประหารสองห้าสี่หกสองห้าสี่เจ็ด
อืม
จำได้ว่า one ton pickup truck นี่คือเราเราเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่มันมาจากความกันดารของประเทศไทยนะว่าการเดินทางขับรถนี่มันยากลำบากต้องขนทั้งลูกไปเรียนทั้งขนทั้งสับปะรดไปส่งโรงงานทั้งอะไรทั้งอย่างมันก็เลยเกิดมาเป็น one ton pickup truck ขึ้นมาแล้วพอมันไอความกันดารคือทรัพย์สินใช่ไหม <laughs> พอมันออกมาปุ๊บตรงนี้ก็เลยส่งออกไปที่ออสเตรเลียแล้วก็คนในออสเตรเลียก็ชอบมากพอสมควรจะเป็นจำนวนที่เยอะไอ้ตรงนี้เนี่ย
อืม
segment เนี่ยนะผมไม่แน่ใจว่ามันมีบริษัทเข้าไปจับหรือยังในเรื่องของ อี วี ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำถ้าเข้าถ้าถ้าเข้าใจไม่ผิดก็ บี วาย ดี ของจีนเริ่มทำแล้ว หรือแม้แต่พวกพาหนะเครื่องจักรทางการเกษตรทั้งหลายเนี่ยทุกวันนี้ใช้น้ำมันดีเซล พี่น้องชาวนาบอกผมบอกเติมดีเซลอยู่ได้สองวัน สองพัน ก็หมดแล้วถ้าเรามันเปลี่ยนให้มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ให้เป็นเป็น อี วี ให้หมดแล้วก็ทำให้เรากลายเป็นเบอร์หนึ่งในอาเซียนก็น่าจะน่าสนใจ อีกอันหนึ่งผมว่าไอ้แบบนี้เนี่ยผมว่าอาเซียนต้องร่วมมือกัน คือจะจะปล่อยอย่างอย่างโปรตอนทำคนเดียวก็ไม่ค่อยได้ดีใช่ไหมครับแต่ละเอ่ออย่างเวียดนามก็มี VinFast ของเวียดนามใช่ไหมที่พยายามจะทำ ตอนนี้ Ella Fitzgerald ครับแล้วก็ต่อด้วยโฮเซ่เจมส์ โฮเซ่เจมส์นี่ก็เป็นเกี่ยวกับแจ๊สที่ทำได้ดีพอสมควร
เอา นี่ครับเรามาถึงสภาแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวต้องวนไปที่จอดรถก่อนแล้วเดี๋ยวเราปิดไลฟ์ตอนสักจอดรถเลยไหม
ได้ได้แต่ก็รอเผื่อว่าคุณอ่านคอมเมนต์ให้ผมว่ามีคำถามหรือมีคอมเมนต์อะไรไหม
อ่าเดี๋ยว
อีกอันนึงนะผมคิดว่ามันต้องทำอาเซียนแบรนด์ อย่าง VinFast ก็เวียดนามก็ทำของเขาโปรตอนก็ยังมีของเขาอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามัน มีจุดแข็งของอินโดนีเซียของมาเลเซียอยู่ระดับหนึ่งมีของไทยอยู่อีกระดับหนึ่งร่วมทุนร่วมกันแล้วก็ดันร่วมกันผมว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ทำให้มันมีน้ำมีเนื้อที่จะไปสู้กับของไต้หวันของไอ้โทษของเกาหลีของญี่ปุ่นของเยอรมันของอเมริกาอะไรได้พอสมควร
อืม อืม
ถ้าไม่อย่างนั้นนะผมว่าเราเราตามไม่ทันแล้วแล้วมันจะตกขบวนขึ้นไปใหญ่อันนี้ก็เป็นอันไอเดียนึงที่ผมว่ามัน น่าจะลองคุยดูถ้าเราเป็นรัฐบาลก็อยากจะลอง
อืม
pursue วิธีแบบนี้นะเพราะว่าเราต้องจับมือกันในการที่จะทำให้มันมี
อืม
impact ถ้าเกิดบอกว่าจะมาทำยี่ห้อไทยโอเคผมก็ไม่ว่าอะไรดีแล้วก็ถ้าเกิดผมเป็นรัฐบาลผมก็จะยังสนับสนุนเนต้าสนับสนุน ป้อมอยู่ดีแต่ว่าผมคิดว่าถ้าจะเอาให้มันเป็นระดับโลกให้ได้มันต้อง ไปถึงขนาดนั้น แล้วก็ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องหา niche ของตัวเองนะครับ pain point ตอนนี้คือชาร์จนานใช่ไหมครับ
อืม
ชาร์จสี่ชั่วโมงกว่าจะได้ออกจากบ้านใช่ไหมครับ เกาหลีตอนนี้ทำ quantum quantum charging จากสี่ชั่วโมงเหลืออยู่สี่นาทีครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ยังเป็น pain point ที่ยังหาคน solve ไม่ได้ ถ้าคน solve ได้ก็คือจะกลายเป็นเจ้าของตลาดอุตสาหกรรมนั้นไปไปในทันที
เรื่องแบตเตอรี่ตอนนี้ก็ยังเป็น pain point ของรถ อี วี อยู่นะฮะก็หลายคนก็ยัง กังวลเรื่องว่าอ่าหนึ่งไม่มีที่ชาร์จใช่ไหมเดินทางไกลลำบากสองก็คือแบตเตอรี่เนี่ยความคงทนมันจะอยู่เท่าไหร่มันจะเสียทีนึงก็ลำบาก ก็ในตอนนี้ค่ายรถก็จะรับประกันสิบปีฮะแบตเตอรี่ซะส่วนมากแต่คิดว่า นี่ถ้าเรายังแก้เรื่องแบตเตอรี่ไม่ได้หรือว่ายังปรับได้ไม่ดีพอเนี่ยมันก็จะการเติบโตก็จะช้าหน่อยแต่ว่าคิดว่าน่าจะน่าจะขยับเรื่อยๆไหมครับ การ
Pain point อันที่สองอันนั้นอันที่หนึ่งใช่ไหมชาร์จให้เร็วขึ้นควอนตัมเกาหลีทำอยู่
อืม
ชาอันที่สอง pain point อันที่สองก็ทำไมเราไม่เปลี่ยนแบตเหมือนเปลี่ยนมือถืออะยังยังอ่ามอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยเขาเปลี่ยนเอาเอาลูกมาเปลี่ยนเลยอ่ะคือเปลี่ยนลูกถ้าผมจะขับรถไปหัวหินผมก็เอาอีกลูกหนึ่งสำรองชาร์จไว้แล้วแล้วก็มาเปลี่ยนกลางทางจะได้ไม่ต้องรอเปลี่ยนอันนี้ไต้หวันทำอยู่ก็เป็น
อืม
pain point หนึ่งที่รัฐบาลไต้หวันพยายามอยากจะทำ pain point อันที่สาม คือถ้าเรารีไซเคิลแบตเตอรี่ไม่ได้เนี่ยเราต้องฝังกลบอย่างเดียวไอ้ประโยชน์ทาง สิ่งแวดล้อมที่ เราคิดว่าเรามีอ่ะก็จะหายไปจากการที่เราจะต้องทำแบตเตอรี่ใหม่ๆต้องเอาลิเธียมออกมาใช้ใหม่ๆและยังทำร้ายสิทธิมนุษยชนอีกถ้าใครที่คิดเรื่องรีไซเคิลที่มันยังแพงอยู่ให้ถูกลงได้เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งผมก็เนี่ยถ้ามีสตาร์ทอัพในเมืองไทยหรือมีบริษัทในเมืองไทยที่ ที่เข้าใจ pain point อย่างนี้แล้ว แคะโจทย์ออกมาให้ได้แล้วตอบมาได้เนี่ยจุดจุดของประเทศไทยตรงนี้เพราะอุตสาหกรรมมันนั้นก็ยังไปได้อีกเยอะพอพอสมควรเลยทีเดียวอ่ะมันยังมีอะไรหลายๆเรื่องว่าการรีไซเคิลแบตเตอรี่ที่มันยังแพงเกินไปและทำยากรู้ไหมว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่รีไซเคิล
อืมกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ลองถาม
อืมรู้ไหมครับกี่เปอร์เซ็นต์ที่แบตเตอรี่เรารีไซเคิลได้ แบตเตอรี่รถยนต์
ห้าเปอร์เซ็นต์เองเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือฝังกลบอย่างเดียวนะถ้าเป็นอเมริกายุโรปพื้นที่เยอะก็ฝังกลบฝังกลบไอ้พวกลิเธียมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากจะไปสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆหรือให้ลูกไปเรียนหนังสืออยู่ใกล้ๆหรือแม้แต่ให้ประชาชนคนไหนอยู่ใกล้ๆด้วยซ้ำไปคิดถึงพี่น้องที่ฉะเชิงเทราพี่น้องที่ปราจีนบุรีอะที่โรงงานกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์อะไรที่มันมีเยอะมัน
อืม
พวก lead พวกตะกั่วอะไรอย่างงี้มันถึงชีวิตนะ
อืมมันปนเปื้อนเนาะ
มันก็เป็นเป็นเรื่อง ไม่ work ที่จะทำอ่าตอนนี้เราลงมาอันนี้มันฝั่งสสสครับอันนี้คือฝั่งสสมีทางเข้าตรงตรงนั้นคือฝั่งสวนะครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ บี หนึ่ง แล้วก็ถ้าจะขึ้นตึกเข้าห้องประชุม สุริยันจันทราเลยก็คือต้องลง บี สอง ครับ อ่ะเดี๋ยวคงไม่มี เอ่อสัญญาณแล้วครับแล้วยังไงเดี๋ยวพอผมทำธุระอะไรเสร็จว่างๆเดี๋ยวมาคอยอ่านคอมเมนต์อ่านข้อเสนอแนะ ใครมีรูปไอ้ ไอ้ e-car อี วี car เจ๋งๆก็มาแปะใน thread ไว้นะครับ เราจะได้เหมือนกับว่าใช้เวลาขับรถ ยี่สิบ นาทีทำงานร่วมกัน วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนครับ เพราะว่าลง บี สอง Signal ก็คงสัญญาณคงจะไม่มีแล้วครับ
ใช่ครับเดี๋ยวสัญญาณจะเริ่มหายครับ
ครับ มาน้อยๆมาบ่อยๆดีกว่าครับอย่ามานานๆแล้วมันน่าเบื่อ
โอเคครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับมาเจอกันใหม่ครับทุกคน